มาด้วยกันน่ะ ไม่มีเรื่องตลอดอ่ะ
เฟิร์น
Good morning ค่ะ
แต่ละครับ
น้องไม่ให้จับเลยอ่ะอย่ากลัวแล้วอ่ะ
มา
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nushparida Channel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเที่ยวประเทศไทยเราจะไปเที่ยวพัทยากัน ความสนุกคือไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าไปที่ไหน คลิปนี้ความสนุกคือการได้เมาท์มอยกับเพื่อนนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แต่งหน้าเลย เดี๋ยวจะไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะมารับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นใคร ไปค่ะ พร้อม
วันนี้เราจะไปละเอลาแคมเปญแล้วก็ไปกินกาแฟกันร้านเป็นยังไงคะ
มันสวย มันจะเป็นแนวเหมือนกับสวนอังกฤษ แล้วก็จะมีเป็นคาเฟ่แนวแบบยุโรป มันจะเป็นร้านที่จัดงานแต่งงานด้วย ซึ่งสวยมาก ใครนำทางให้กูก่อน
อ๋อ ขวานี้ขวานี้ <laughs> ขวานี้
จำได้ไหมไอ้บวม
ไปที่ไหน
ที่เราเลี้ยงส่งฟืนไปจอร์เจียที่เราไปกรุงเทพด้วยกัน เอ๊ะเราไปพัทยาด้วยกันอะ เออเฮียรถกูโดนชนไง
อ๋อ
ชนตูดอะ
มาด้วยกันน่ะ ไม่มีเรื่องตลอดอ่ะ
เฟิร์น
ส่วนครั้งนี้ก็ไม่พลาดนะ เจอเรื่องตลอดเลย แต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่รถเรา
อีกคันนึงตกไปแล้วจ้า
ก็มาถึงกันแล้วนะจ๊ะ มันร้านมันดูน่ารักมากเลยอ่ะ โอ๊ยปวดยุ่งไม่ไหวแล้ว เย้ เราจะเข้าไปดูคาเฟ่กันนะคะ ก็คือ มันจะมีหลายโซนนะ มันก็จะมีคาเฟ่ มีขนม คือมีโซนข้างนอกด้วยเด้อ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็จะแบบค่อนข้างร้อนนิดนึงอะ ก็น่ารักดีนะ เดินหามุมนะจ๊ะ เฮ้ยมีแบบอาคารอะไรแบบนี้คือแบบเอ้ยน่ารักมากเลยอะ ราพันเซลปะเนี่ย เฮ้ยมันแอบใหญ่เหมือนกันเนี่ย มีอะไรไหม อิวน่ากลัว มันใหญ่มากเลยอะมาแบบตลกปะวะ นี่ไงมีฟาร์ม ไปดูฟาร์มมาดีกว่า
ไปดูม้ากัน
ไหนมีม้าด้วยเหรอ
นั่นไง over there
มีซื้อแครอทให้ม้าได้เลย แล้วก็มีไก่ อาหารไก่ สามารถสแกนได้ด้วย เราจะให้แครอทกันนะคะกับม้า
40 บาทนะคะ
ไปจ้า ต้องเรียกอย่างนี้เหรอ นี่คือวิธีเรียกม้า เพื่อนเป็นนักขี่ม้าเก่านะคะ
แบมือให้นะเวลาให้เขาอ่ะ
เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ น้องตัวใหญ่แท้ น่าจะคันแหละ
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นางมาแล้ว อุ้ยมีหนวดจิ๋มน่ะ อ่ะ เราให้แครอทเธอ อุ้ยตา ข้ากลัว <laughs> ทำยังไงอ่ะ
ให้แบบอย่างนี้แล้วก็แบมือให้เขา แบมือ แบมือเดี๋ยวเวลาให้แล้วก็แบมือ
โอเค
หรือเอาวางบนมือก็ได้แล้วก็ให้อย่างนี้เลย
แล้วก็ให้แบมือใช่ไหม
ใช่ใช่
อื้อตา
แบมือแบมือ
แบมือน้องไม่ให้จับเลยอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมหนูไม่ให้จับเลยอ่ะลูก
ค่อยๆเข้าหาใช่
โอเคได้ก็ได้ลูก อ่ะ อืมโอเค โอเค โอเค มีตัวงานแล้วเหรอ ไม่เอากลัวแล้วอ่ะ
อืม อ่ะมามามา
แบบกำลังดูเคร่งเครียดกับการ เลือกอาหารมากเลยอะ
เราสั่งเบอร์เกอร์ charcoal พิซซ่า แล้วก็สปาเก็ตตี้คาโบนาร่า
เหมือนกูเป็นดาราเลยอะ
ย้อนแสงตัดอะตรงเนี้ย
งาม อร่อยไหมคะ พิซซ่าหน้าแซลมอนนะจ๊ะ อืมอร่อยอะ แล้วแป้งบางคือกรอบมากอะ
Combination ดีจริงนะเนี่ย
เห็นเพื่อนบอกว่า combination แบบดีมาก มันแบบทั้งแซลมอนทั้งแบบไอ้ส้มๆนี่คืออะไรอะ ข้างบนเหลืองๆอะพริกหยวกอะอ๋อพีชโคตรดีอะ ใครมาสั่งนะ จริงๆ นี่ก็คือใหญ่
อะไรดีวะ
ผมชอบตรงแป้งมันกรอบ
อืม อร่อยอะ อร่อยนะ แต่พิซซ่าอร่อยกว่า
เกี๊ยวมันสีเขียว
อุ้ย
คนละแบบคนละแบบ มึงต้องกินเบคอนชิ้นใหญ่ๆด้วย
เออมันกรอบดีนะ
โคนสโคนกับ
อร่อยปะ
ว่ามึงชอบ เรียเลย
อร่อยมาก
มันต้องกินกับอะไรอ่ะเนี่ย
มึงไม่ได้ดึงออก
กินน้ำอยู่
ซาโคนกินกับเนยคือแบบดีมากอะ เมื่อกี้บอกว่าพออิ่มแล้วบัวทำหน้ายังไงนะ
อันนี้ก็คือค่าเสียหายของมื้อนี้นะคะ
หลังจากที่แบบถ่ายรูปกันมาตั้งหลายรูปแล้ว แล้วก็ตอนนี้จะไปที่พักไปเช็คอิน นะจ๊ะ แล้วค่อยไปเที่ยวกันต่อ ป่ะไปดีกว่า คือแดดร้อนมาก
เหมือนเมื่อกี้เร่งเครื่องปรื๊ด
โทษที
หัวติดเบาะเลย
ไฟมันจะแดง
เราก็ถึงแล้วนะ กำลังไปเช็คอิน เดี๋ยวนะหาไม่เจอ
พอมาถึงเราก็จะได้ Welcome Drink
น้ำอุทัยทิพย์ ห้องมุมเลยเดียว4 2 2 ชากับกาแฟเด้ออุปกรณ์
เช้าครับ
ไปดูวิวกันดีกว่า วิว เต็มไปหมดเลย ไม่เห็นทะเลอะเดี๋ยวค่อยออกไปหาทะเลทีหลัง จังหวะนี้ก็คือขอนอนพักก่อนละกันนะคะ พัทยารถติดมาก ไม่ไปไหนแล้ว ดูเพื่อนนอน ขนาดนอนเล่นโทรศัพท์ยังเซ็กซี่อะ เราไปดู สระว่ายน้ำกันเถอะ อ๋อนี่สระน้ำนะจ๊ะ ก็คือสวยว่ะ เห็นทะเลด้วย เห็นป้าในซอกนั้นอะ แค่นั้นเลย เห็นทะเล ตรงนี้สวยมากอะ สระน้ำที่นี่นะคะ ก็คือมีแค่ขำๆ เอาแบบ น้อยๆ ไม่ตั้งเยอะ อะไรงี้ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวกัน ร้านชื่อ3บ้าน8บ้าน ก็มาถึงแล้ว
เอาเมนูที่ทำยากๆเลยไข่เจียว
เนี่ยจ้าชูชีกุ้ง น้ำเจิงๆนองๆ
ก็เครื่อง
แล้วก็อันนี้ต้มยำ
แซ่บๆนี่
ทะเล หน้าตาเหมือนต้มเล้งอีโกมันสวยมากเลย
มึงขายให้มึงนี่ <laughs> อยู่ยัง
เผ็ดอยู่นะ โอ้โหดูพริก โคตรแซ่บอะ แอบตัวใหญ่อยู่นะ
เท่าไหร่
60 70 80
ใส่เวงกลับ
โคตรกรอบแบบอร่อยมาก อีกอย่างนึง มีคนอาบน้ำ
ฝนตกว่ะ
เผ็ดไหมคะ
สุดยอดครับ
ร้านนี้สุดยอดค่ะ
คืออาหารมื้อนี้แบบว่าอร่อยมาก แล้วก็แบบว่าราคาไม่แพงด้วยนะ คือแบบถ้าใครมาก็แนะนำให้มาที่นี่นะ คือแบบมันดีอยู่พัทยาเหนือ เดี๋ยว ขึ้นมาให้ดูนะว่าร้านนี้คือที่ไหน แล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็คือจะไปร้าน Darkness ซึ่งเป็นร้านของแฟนเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นร้านค็อกเทลไปดูบรรยากาศกัน แบบมึงประตูอยู่ไหนก่อน นี่คือเรามาถึงแล้วนะ ใช่ที่นี่ไหมเนี่ย อ๋อ นี่ อุ๊ย มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราก็จะมาลอง special นะ ตอนแรกอะลองไปแล้วเห็นปะ แต่ว่ากดผิดปุ่ม ก็เลยไม่ได้อัด ก็เลยต้องอัดใหม่นะคะ เอาใหม่นะ <laughs> ข้างบนจะเป็นแบบว่านมไอแกลสกลิ่น jasmine นะจ๊ะ เวลากินอ่ะ ต้องกิน 2 ชั้น 2 layer พร้อมกันนะ มันจะแบบได้รสชาติเป็น signature อันนี้เป็น special menu of the month ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่แบบเดือนเดียว อันเนี้ยคือแบบน่ารักมากอะ รสชาติจะหวานแล้วแบบออกดอกไม้ดอกไม้ใช่ปะมันรสชาติดีอ่ะ มันเข้ากันได้ดีมากเลยอ่ะ อันนี้ของเราเมนูชื่อหลุยส์วิตทอง แนวก็คือกลิ่นดอกไม้เปรี้ยวหวานคือแบบถ้าใครชอบค็อกเทลแนวประมาณดอกไม้นะแนะนำแต่ถ้าใครชอบ cinnamon ต้องเป็น Jo Malone Jo Malone หน้าตาเป็นอย่างนี้ร้านนี้อยู่ที่พัทยานะจ๊ะแล้วก็พัทยาเหนือร้านชื่อ Darkness เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูนะ มาตามกัน ตัวนี้ชื่อ Burberry นะคะ
เมนูชื่อเบอร์เบอรี่แต่ว่าใช้
มาชิมกันดีกว่า อร่อย อันนี้อร่อยมาก ใครชอบอมเมชูอ่ะ รักเลยนะแก้วเนี้ย แล้วแบบมันมีความแบบเป็นดอกไม้อ่ะ มันโคตรดีอ่ะ คือพี่เจ้าของร้านให้ลองกินอูเมชูเปล่าๆนะจ๊ะ ดูน้ำแข็งดี ดู detail น้ำแข็งเธอ DN Darkness ชื่อร้านค่ะ มาลองชิมกัน โอ้แรงดิ นูนี้ใช่ไหมก็คือเราสามารถเก็บดอกไม้กลับบ้านได้ด้วยเว้ย พี่เขาบอกว่าอันเนี้ยดอกไม้เนี้ยก็คือดอกกุหลาบสายพันธุ์บิชอปแล้วแบบว่ามันอยู่ทนอยู่นานอะไรเงี้ย อยู่ได้ประมาณ1อาทิตย์นะจ๊ะเขาบอกว่าเป็นออร์แกนิกด้วยนะ นี่คือ Chanel ต้องออกเสียงให้ถูกนะคะ Chanel คือตอนแหลอะโอเค anyway ค่ะ เราจะมาลอง Chanel กัน มันอร่อยมากอะก็คือมีรสชาติความเป็นแบบหวานเปรี้ยว แล้วก็ลาเวนเดอร์ คือกลิ่นลาเวนเดอร์ชัดมากนะแล้วรู้สึกว่าเมาไม่รู้ตัว
ตัวที่เราสั่งไปจะเป็น dark
ก็คือเมนูนี้ใช่ปะเมนูนี้ชื่อ Versace นะจ๊ะเวลาเรากินเราต้องกินยังไงคะ เราต้องกัดช็อกโกแลตก่อน ดี ถ้าใครชอบช็อกโกแลตก็คือมันแบบ มันดูเป็นอะไรที่ลงตัวดีอะมันไม่หวานไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่ดูแรงมาก แล้วก็แบบพอกินเข้าไปมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
มันเลิศอะมึง
เฮ้ยมันดี
เฮ้ยคนนี้ดี
แล้วก็คือมีโต๊ะข้างหลังด้วยนะ เป็นโซฟา คือ detail ของร้านเนี้ยไม่ได้แค่แบบเล็กๆน้อยๆ ดูนี่คืออยู่ในห้องน้ำนะ แล้วมีซอกอยู่ซอกหนึ่ง ดูช่องแล้วดูข้างใน คือข้างในมี detail เว้ย
เก็บทุกเม็ดอะ
แบบ วางหินวางลูกฟักทองอะไรเงี้ย คือแบบจริงๆมันก็แค่ช่องเล็กๆแหละ แต่แบบ เออเขาใส่ใจดีอะโอเคค่ะ ก็คือกลับมาแล้วค่ะ หลังจาก Darkness Bar นะคะ ก็ กลับบ้านค่ะ อันนี้ก็คือไม่ใช่กลับบ้านสิกลับที่พักกับโรงแรมพร้อมนอน Go to bed <laughs> โอเค see you in the morning ค่ะ bye bye
เพื่อนสวดมนต์ เพราะว่าถ้ากินเบียร์ต่อจะได้นั่งกินยาวๆ เพื่อนเลยต้องสวดมนต์ก่อน
เสร็จแล้วครับ
Good morning ค่ะ <laughs> ป่าตอนนี้ก็คือแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับนี่คนนู้นไปฟิตเนสมานะจ๊ะ แล้วก็
ไปฟัง
ถึงเวลากินข้าว
ข้าวครับ
breakfast ที่นี่ก็คือเริ่มตั้งแต่ 7 โมงถึง 4 โมงเย็น คุณจะมากินตอนไหนก็ได้ แล้วก็เช็คอินตอนไหนเช็คเอาท์ตอนนั้น
เดี๋ยวเราจะพาไปดู breakfast ของที่นี่กันนะคะ
เมนูที่นี่ก็จะเป็น
คนนี้นี่
à la carte เราก็จะสั่งตามนี้
ไปแกะเชเลียนเหมือนกัน
ก็คือสั่งอาหารมาเยอะมากเด้อ เต็มโต๊ะแล้วเนี่ย อร่อยมาก ก็คือโจ๊กหมู อร่อยนะเป็นแบบว่า smoked salmon กับวาซาบิซอสมันอ่ะ มันจะเป็นวาซาบิคือแบบเอออร่อยดี นี่ก็คือแบบกินกันไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ
เจอสังคมแอนตี้จ้ะ
โคตรอิ่ม อันนี้ก็คือเรากำลังจะเช็คเอาท์แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเรา
จะไป คาเฟ่ชื่อกิมส่วนตัวคิดว่าอร่อยอะที่สุดในพัทยาแหละ
อือหือ เจอกันที่กิมนะจ๊ะ กาแฟเป็นไงคะ
กินแล้ว
ร้านนี้คือแบบแนะนำ
กูกินทุกเดือนอยู่แล้วกูมาตลอด
นี่แนะนำมาบอกว่ามาทีไรกินสองแก้วทุกที
ใช่ ไม่ Hidden Gem เลยที่เนี่ย
อันนี้จะเป็นทีรามิสุนะจ๊ะ
ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูกิมมี่ลาเต้นะคะ
นี่นะจ๊ะ
ซึ่งเป็นเมนู recommend เลย
แล้วก็โอ้ยมันเป็นน้ำแข็งแบบน้ำแข็งเขาเป็นกลมๆอ่ะ
เรื่องผมยาวขนาดนี้
อร่อยมาก
ของไว้
อร่อยมาก โคตรอร่อย คือแบบว่า อร่อยมากๆที่สุดแล้วที่เคยกินมา ถ้าใครมาที่เนี่ยก็คือมาลองชิมเมนูนี้คือดีมาก ดีมากจริงๆ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือกำลังจะกลับบ้านกันแล้ว ได้กาแฟกันมาคนละแก้วนะ แต่ละคนก็คือจะมีภารกิจกันไปต่อ นี่ก็กลับกรุงเทพ ส่วนนี่จ้าไปขัดผิว แล้วก็ไปเที่ยวกันที่บ้านนะจ๊ะ ส่วนเพื่อนคนนี้นะคะ กลับไปทำงานวันอาทิตย์ แล้วก็ยังทำงาน โอเคค่ะ ก็จบคลิปนี้ไปแล้ว ขอบคุณนะที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย